สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม ModernCat นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไต่ PVP สามัญครับผมกับกฎ 4v4 เนาะคือนี่ผมก็ไปไต่มาแล้วแหละแล้วก็ช่วงนี้คือว่างๆก็เลยมาอัดคลิปหน่อยแล้วกันวันนี้ออกมาเที่ยวครับผมแต่ก็เนาะ ว่างก็อัดครับไม่ว่างไปต้องอัดง่ายๆสไตล์ผมเอง ผมเล่นเป็นทีมมานะครับผมเล่นเป็นทั้งหมด242ตาแล้วเนี่ยคือกูไม่เบื่อก่อนได้ยังไงกูก็ไม่รู้ อันดับผมเนี่ยอยู่ที่ไม่เยอะหรอก57ซึ่ง คือเนี่ยผมตั้งใจจะไต่ขึ้นสัก8,000เนาะก่อนนอนแต่ไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่าในคลิปเนี้ยผมดองแต้มเพิ่มมาเยอะอยู่แล้วก็มีพวกอะไรเงี้ยจิปาถะผมดองไว้ก็จะมาแลกตุกแล้วก็ไฟเป็นคนต่อนะครับผม คาดว่าคลิปนี้จะเล่นประมาณเกือบ10ตาได้อยู่ถ้าจบไวเนาะ มาตาที่1ครับผม ตอนนี้คือหลบพวก Data นะอยู่ที่พวกจีนเนี่ยเจอพวกจีนที่โหดๆเรากดออกทันทีครับผมคือเล่นไปก็มีโอกาสแพ้สูงถ้าเจอทีมมาเนาะมาเปิดก่อนหน้ากับชนะจำไว้ มาตาแรกเจอเป็นทีมอะไรเรายังไม่รู้ โรดนาดังกับพี่ชาย เอาละมาละเจอใคร เจอเป็นทีมเด็กขี้แพ้ครับผม อัศวินดำราชาครับโอ้โห อัศวินดำไม่เล่นทีมเด็กขี้แพ้เดี๋ยวเพิ่งรู้เนี่ย ไอ้พี่เล่นว่าทีมเด็กขี้แพ้ใช่ไหมแต่คนจะไม่เข้าใจคือมันผมเกลียดทีมเนี้ย มันไม่ควรสมควรจะเล่นถูกปะล่ะ ทีมที่คนปกติไม่ควรจะเล่น หาหลบผมร้องอ่ะน้องฟักยู ไม่ไงสลาย แต่ทีนี้คุณอย่าลืมนะว่าถ้าสมมติเล่นนะ ไอเอ็นไอยังไม่ขึ้นเฮ้ยผมลืมคิดอ่ะ ลืมรู้เพิ่งตาย โอเคสวยคือทีมนี้ damage มันแรงครับ เดี๋ยวแทบส่งแขกลงลงทั้งทีม โอเค เรามี damage ที่สามารถค่ายหมด3เป้าพร้อมกันเลยนะเนี่ย นะฮะเขาเลือกที่ที่บลูตีมาก่อนเนาะแล้วก็ปลา2ใบ นี่เบลโดเซเลปับโตดูดมาก่อน ซึ่งไม่เข้าทีมมาถึกมาก เนี่ยโคตรแข็งทีมมาเปิดก่อน ยูเซนดัมมาเล่เอาวะ เฮ้ยพี่ชายมันหวดจริงนะ โอเค ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆฆ่ากันครับ ผมตีแล้วให้ตายก่อนเนาะ มันเลือดเท่าไหร่ ตายไหมอะ139ผมว่าตายนะเราปั่นซ้ำก่อนก็ได้ เพื่อความชัวร์เราจะตีอย่างนี้ไป เหลือป่ะ เหลือป่ะกูซ้ำไปเยอะแยะวะเนี่ย อ่ะตีใครก็ตายเนี่ยผมบอกเลย ตีป่าขึ้น Phantom Flame ที่เรียบร้อย แล้วก็ริมูรุ หัวเย้ย ไอ้หลบเลยพี่ชาย ไก่ปูได้นะครับให้เวลาไก่ปูเรียบร้อย ใสใส โอ้ย ชิวๆแกผมบอกแล้วทีมเด็กขี้แพ้มันเล่นยากเพราะว่าอันติไม่ขึ้นเนินแรก มาตาที่สอง ดูสิค่อยจะเจอใครอะ เจอเป็นทีมมาเหมือนกันนะเอาวะ บอกให้บ่าซูแมนครับผม กิวนี้เขามีดิสคอร์ดผมจะไม่ผิดอะบอกให้บ่า เขาเปิดเหมือนเดิมว่าทีมมาเปิดอย่างนี้นะ เราจะเปิดด้วยเซตการ์ด3ไปนี้ตลอดนะมันเจอดีบัฟไปก่อน ทุกคนโดนทั้งหมดคนละหนึ่งดาร์กเด่นเนาะแล้วก็จะโดป่าไปครับ แล้วก็ดัตตี้ไปครับช่วงแรกคือเริ่มมาจะโดนไปคนละ3ดาร์กเด่น คือแทบจับตายแล้วอะคือเทอร์หน้าคือตายหมดอะ แต่ทีมมันยังบอกครับมันถึกนะมันหัวลงง่ายหรอก เนี่ยแบบอย่างเงี้ยคือปาหมดทีมครับ เราจะเป็นเซลล์ตีในก่อนรอบนึงเนี่ยซึ่งทีมก็จะโดนลุกล้ำถูกปะแล้วก็จันโดป่านะครับเราคอยดู จุดเด่นของมาของจันที่ใส่จันโดเขียวเนี่ยมันจะสามารถเล่นอย่างนี้ได้ครับ คือเล่นเกมไวเลย เลือกที่เอาจันดงครับไปที่ได้ผมก่อนเนาะแล้วก็ เฮตี้มา โอเคครับแล้วก็ตั้งคอนปะ สูตรตัวนี้ตลอดพี่ชาย แล้วก็แบบนั้นผมบอกเนาะ แค่นี้ครับบนทีมนะครับ หาใครด้วยกัน ผู้เขาป่ามาลุกล้ำทั้งทีมปุ๊บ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 ป่าไป ปืด เรียบร้อย หมดทีมครับ ไปตาที่สาม มาตาที่สามครับผม เจอเป็นทีมของ ทีม7บาปอ่ะพี่ชาย ซึ่งทีมเนี้ยเจอบ่อยพอๆกับทีมมาเลยครับแต่ก็เล่นไม่ได้ครับทีมเนี้ย นี่ผมบอกครับรอบเนี้ยมันมาคับแค่2ทีมคือไม่ระบุกับมาร ถ้าเป็นทีมเมาเกาคือมาเปิดก่อนนะครับไม่ระบุกับมาคือเจอบ่อยเนาะ หลักๆผมแม่งก็2ทีมนะไม่ระบุกับมาร ส่วนตัวเชียร์ทางมารมากกว่าด้วย เพราะว่าวีคนี้อย่างที่ผมบอกมันแทบคลองเซิร์ฟแล้ว4-4อ่ะ คือตรงไหนที่พาสซีฟเกื้อกูลกันได้แบบลงข้างสีตัวแล้วสีบัฟกันเองเนี่ย มันจะติดเมตาใน PVP รอบนี้หนักมากครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย เริ่มมาหวดมาก็จะมากับทีมมาอย่างที่ผมบอกเนาะแทบตายทั้งทีมแล้วอะ เนี่ยแล้วพี่ตีหมูขึ้น2บาทครับล้างกระดานใสๆครับ จบแล้วครับชนะ มันแทบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยทีมมัน ตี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 แล้วก็ชนะ แล้วคุณดูนะคือป่าตีมาไม่เข้าครับเพราะทีมมาถึงมาก เนี่ย คือตีมาไม่เข้าอ่ะคือปกติถ้าทีมอื่นอ่ะโดนป่า skill เนี้ยก็คือเจ็บนะ เนี่ยคือตีไม่เข้าครับป่า แล้วคือฮิวไม่ได้ไง ก็คือเซลล์มันทำให้สงครามฮิวไม่ได้ครับก็คือรอความตายเทิร์นหน้าพูดได้ถูกอ่ะ ถ้าจะหมดทีมนะถ้าป่าแม่นตี6โอเคอันตีแค่2หมดทีม ปึ๊ด เรียบร้อย ไปตาที่4ด้วยความรวดเร็วแล้วกัน ตาที่4เจอเป็นทีมมาเหมือนกันผม บาป10ประการไงเจอกิวไทยไง อย่างที่บอกผมคือมารเปิดก่อนก็ชนะแล้วก็วีคเนี้ยผมไม่มีการแบบเฮ้ยเจอคนไทยเจอคนรู้จักกดออกไม่มีครับที่ผมทำแต้มนะ แล้วแต่ก็จะให้ดูว่าถ้ามันเจอมาแล้วมาเปิดก่อนก็จะสภาพไม่ต่างกับทีมอื่นมากนะ สังเกตว่าเซลล์อ่ะต้องมีแทบทุกทีแล้วถ้าเล่นมาเนี่ยเพราะว่ามัน เอาไว้กดดันคนตรงข้ามหลังจริงๆอ่ะ ตัวละครของจันโดเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันเนาะให้มันจันฟ้าหรือจันเขียวก็ได้แล้วก็ถ้าใครฉีกๆก็เล่นคูแซกก็ได้ถ้าแฟนคุณสุดอติคุณแน่นอ่ะ คูแซกดีกับจันโดเพราะว่าคูแซกเพิ่มโจมให้ดับอีก 10% เซลล์อีก 10% เราก็ดาร์กเน็ตได้3เหมือนกันอ่ะ ง่ายๆก็คือคุ้มก็คุ้มกว่าในแง่เรื่อง buff damage เนาะแต่เรื่องเขาเรียกว่าอะไรวะ CC หรือการหาตีอ่ะ จันผมว่าหาง่ายกว่าว่ามันเข้าไว้หมด3ตู้เนาะมีตู้มันเองแล้วก็ตู้ของใครวะตู้ป่าป่ะจำไม่ผิด แล้วก็ตู้ล่าสุดคือตู้ของตัวอย่างลืมชื่อโมโนไลเดน อ่ะไป ปาเกิดหมดทีม ใส่ครับไม่ยากจันโดมั่งแดง แล้วลุกล้ำแล้วก็ตีไปปึ๊บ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  ไปแต่ว่าที่อะไรวะตาที่5แล้ว ใช่ไหม พีดัตโคเท มาตาที่5ครับผม เจอเป็นทีมใบ้ไง ทีมใบ้ครับทีมนี้ก็เป็นทีมที่ผมไม่ค่อยชอบเจอนะมันน่ารำคาญครับถ้ากลายใบ้มันขึ้นเรื่อยๆเราก็ชิบหายครับพูดให้ถูกอ่ะ มาลองดูว่าเราไหวเปล่าแต่มือก็ไม่สุดนะ ผมว่าเราฆ่ามือเขาได้ปะ ว่ามือเขาตายปะว่ามือเขาตายเลย ไม่มีอาหารหลบด้วย น้ำมือมึงตายแล้วพี่ยาย ย่า ทัดดาว นี่ไง เข้าเนื้อเข้าหนังไปดิ แถมเกาเธอก็ได้ไม่โกรธหรอกแถมไปเลย แล้วมันแถมหมดทีมไง แล้วมันแถมหมดทีมเลยไงชิบหาย เล่นไงทีเนี้ยคือป่าตีป่าก็ตายรัดตีรัดก็ตายเทิร์นหน้า โคตรแรงอ่ะ ทีมใบ้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คุณต้องมีอาวุธที่นานาชีครับ มันจะมีคนเล่นอยู่เนาะซึ่งผมเจอแล้วผมไม่ชอบอ่ะ จะเป็นอาวุธเทพนานาชิแล้วก็ไอเมอร์เกาแหละแล้วก็ดัตหรือป่าเนี่ยตัวสักตัวหนึ่งที่คุณอยากจะเล่นอ่ะ เป็นทีมใบ้แบบทำให้ทีมใบ้เราถึกขึ้นไปด้วยครับ มันควรต้องเป็นแบบนั้นมากกว่าทีมใบ้ทั่วๆไปอ่ะงั้นมันโดนเหมือนแกะคือชุดเดียวหาย มันบางทีมใบ้อะบางบางกระดาษเลยทุกคน ทีมใบ้กระดาษมากนะจะบอกให้ อ่ะต่อเอตี้ก่อนหมาตาย เซโร่ แล้วเอทูไป เลเซอร์บีมเรียบร้อย โคตรเท่ ไป ตาที่6มาตาที่6ครับผมมาเจอเป็นทีมกับ ทีมมาใส่คูแซกนั่นเองอะเรียบร้อยกูโดนเปิดก่อนได้ไงพี่ชาย ลองก็ล่ะอยากให้ดู damage กันว่าเป็นยังไงทีมมาใส่คูแซกอะ เนี่ยไก่ปูก็ล่ะเดี๋ยว เอาจริงก็ควรต้องไก่ปูบอกว่า ปูไหวที่ไหนล่ะไปไก่ปู มันไม่ไหวไงพี่ชายเราลบแต้มเบิ่มๆไปดิ เฮ้ยแต้มลบไม่เยอะเลยเขาแต้มมากกับผมคนเนี้ยโอเคถือว่าสวยงามนะ ไปตาที่7เลยแล้วกัน มาตาที่7เจอเป็นทีมเจ็บป่าผสมนางฟ้าอุ้ยซีซีเอาเรื่องเอาการนะ อยู่นี้ X Black Flame X นะ เคยเจอในกิววอลอยู่มารอบนึงนะผมจำไม่ผิดนะเคยเจอในวอล เป็นกิวที่เขาเรียกว่าอะไรตีว่ากิวไม่เก่งในบ้านวอลแข่งโป๊ไปแหละ เปิดไปกัน เขาเป็นกิวที่เน้นกันบ้านนะและเล่นวอล ไม่ไง เล่นนางฟ้าหรอไม่เล่นมาพี่ชาย พี่ชายไม่เล่นมาเองนะช่วยไม่ได้ เจอคนซะด้วยอ่ะ เขาตบมือมา แล้วก็ตบมือกลับให้เขาไป เขาตบมือมาแล้วก็ตบมือกลับไม่โกง โอเคเอาเนทอนมา ไม่รู้คนบอกว่าพี่ชาย ก็ไม่เข้าก็ถึกเหมือนเดิมอ่ะทีมมาอ่ะ โอ้ยมาดู กร่า โอเคไม่มีอะไรนะ คือป่าอย่าไปยุ่งกับมันนะมาปล่อยไปก่อน สิ่งที่เราควรทำก็คือ ใช่ครับกระทืบอีเบ็ดเนี่ยน่ารำคาญมากเลย กระทืบตัวประกอบมันก่อนครับตัวมันตายเลยฆ่าไปก่อนป่าเก็บไว้เลย นี่ผมบอกครับถ้ามาเซ็ตตัวแล้วอ่ะมันแข็ง ป่าตีไม่เข้าตัวเขายอมแพ้ครับผม ไปตาที่8แล้วกันตาสุดท้ายแล้วคลิปตัด15 นาทีหาที่ตัดต่อเยอะ <laughs> มา ตาที่8ครับผม เอาล่ะเจอทีม7บาทครับ จะได้ปิดฉากผมสวยๆไปนะทุกคนนะ โอเคครับผมมา เปิดตามสูตรเราตีหมู่3ใบ เฮออสเบสนี่ เอาจริงถ้าตีของเซลมันเบามากทุกคน แต่ดามันไม่เคยเบานะมันแรง มา โอ้กราฟผมขึ้นแบบไม่อยากให้เขาเล่นอ่ะ <laughs> กราฟผมขึ้นแบบไม่อยากให้เขาเล่นด้วยอ่ะ เดี๋ยว ผมจะสังเกตนะเวลาผมฆ่าไอ้ดัตเนี่ยจะเอาท่าไข่มุกลงทันหน่อยฆ่ามัน เดี๋ยวให้ดูว่าไอ้ท่าเอปั่นก็ตาย สกิดมาอีกแล้วอ่ะป๋า สกิดอีกแล้วพี่ชายป๋าสกิดเยอะไม่ชอบ มาสกิดเยอะไงพี่ชายอ้ายเจ็บเว้ย จนโดมเจ็บอ่ะ <laughs> จนโดมเจ็บจังเลยอ่ะ หมั่นไส้มันนะผมขอสักที่เถอะ แล้วก็เอาไอรอนแมนตีก่อนปะล่ะ แล้วก็ฆ่ามัน ไป3ศพไป ไข่มุกลงทัน ไม่ไงมีค้อนหนอ I am Iron Man ปืดเรียบร้อย แล้วก็ปั่นไป ปั่นน้ำผลไม้ อย่าเรียบร้อยเรียบร้อย เหลือแค่ป่านะผมว่าชิวๆใสๆอุ้ยการ์ดกูอย่างโกง โค เรวาโด โอ้โหใช่มันตีเจ็บอยู่นะป่าเล่นเถอะ มันตีแอบเจ็บอยู่นะ คือตัวดูมันตีไม่เจ็บนะมันตีแอบเจ็บนะ ฆ่าเลยปะล่ะฆ่าเลยได้นะผมว่าตาย ดูมันตีเท่าไหร่ ไข่มุกลงทัน นี่ไง1ไฟ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม งั้นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ